ต่อไปขอเชิญคุณวุฒิชาติ กัลยาณมิตรครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนายวุฒิชาติ กัลยาณมิตรสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา การประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่หนึ่งสมัยสามัญประจำปี ครั้งที่หนึ่งในวันนี้ ถือเป็นการประชุมร่วมกันครั้งแรกของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งประกอบกับ ซึ่งประกอบกันเป็นสมาชิกรัฐสภาซึ่งเป็นองค์กรผู้ใช้อำนาจด้านนิติบัญญัติของประเทศตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สำหรับสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้นั้นมาจากการเลือกกันเองของบุคคลในกลุ่มอาชีพหรือบุคคลที่มีลักษณะเฉพาะร่วมกันจำนวน ยี่สิบ กลุ่มรวม สองร้อย ท่าน จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะได้ทำงานร่วมกันในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทย โดยใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ของพวกเราทุกคนเพื่อรักษาไว้ซึ่งประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนชาวไทย ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ได้กำหนดว่าฝ่ายบริหารคือคณะรัฐมนตรีจะไปลงนามให้มีผลผูกพันประเทศไทยในหนังสือสัญญา ห้า ประเภท ดังที่กระผมจะกล่าวต่อไปนี้ จะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาเสียก่อน ได้แก่ หนึ่ง หนังสือสัญญาที่มีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตไทย สอง หนังสือสัญญาที่มีบทเปลี่ยนแปลงเขตพื้นที่นอกอาณาเขตซึ่งประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตย สาม หนังสือสัญญาที่มีบทเปลี่ยนแปลงเขตอำนาจตามหนังสือสัญญาหรือตามกฎหมายระหว่างประเทศ สี่ หนังสือสัญญาที่จะต้องออกพระราชบัญญัติ เพื่อให้การเป็นไปตามหนังสือสัญญาและห้าหนังสือสัญญาอื่นๆที่อาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจสังคมหรือการค้าการลงทุนของประเทศอย่างกว้างขวาง การที่คณะรัฐมนตรีได้เสนอร่างกรอบความ ตกลงว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือรอบด้านระหว่างไทยกับสหภาพยุโรป หรือกรอบความตกลง พี ซี เอ ซึ่งเป็นสนธิสัญญาระหว่างประเทศและเป็นหนังสือสัญญาที่อาจมีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สังคม หรือการค้าการลงทุนของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยถือเป็นหน้าที่และอำนาจสำคัญ ที่สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา จะได้ตัดสินใจเรื่องที่มีความสำคัญต่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน โดยสมาชิกวุฒิสภาถือเป็นตัวแทนทางความคิดความต้องการของประชาชน ตามกลุ่มอาชีพหรือบุคคลซึ่งมีคุณลักษณะเฉพาะ ในการสะท้อนมุมมองในแง่ต่างๆอย่างรอบด้านรวมทั้งข้อดีข้อเสียประเด็นที่ฝ่ายบริหารจะต้องชี้แจงให้กระจ่างตลอดทั้ง การตั้งข้อสังเกตให้ข้อเสนอแนะอันจะเป็นประโยชน์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการพิจารณา ว่าจะอนุญาตให้ฝ่ายบริหารไปดำเนินการผูกพันในกรอบความตกลง พี ซี เอ หรือไม่ กระผมขออนุญาตกล่าวถึงร่างกรอบความตกลง พี ซี เอ เพื่อสร้างความเข้าใจในภาพรวม สำหรับในส่วนการอภิปรายเจาะลึกในแต่ละด้านหรือรายประเด็นนั้นจะมีท่านสมาชิกวุฒิสภาที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในด้าน ต่างๆหรือประเด็นในแต่ละประเด็นมาอภิปรายในรายละเอียดเป็นลำดับตามคิวการอภิปรายต่อไป สำหรับร่างกรอบนะครับ ความตกลง พี ซี เอ ประกอบด้วย แปด หัวข้อ หกสิบสี่ ข้อบทและยังประกอบด้วยส่วนของอารัมภบท นะครับซึ่งกล่าวถึงเหตุผลของการจัดทำกรอบความตกลงและปฏิญญาร่วมสองเรื่องได้แก่ปฏิญญาร่วม ข้อ ห้า นะครับอาชญากรรมร้ายแรงและข้อห่วงกังวลระหว่างประเทศและปฏิญญาร่วมว่าด้วยข้อ ยี่สิบสาม ความร่วมมือทางกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม โดยมีโครงสร้างนะครับของแต่ละหัวข้อดังนี้ หนึ่งครับนะครับข้อที่หนึ่ง เป็นเรื่องของอารัมภบท กล่าวถึงเหตุผลของการจัดทำกรอบความตกลง นะครับข้อที่สองครับลักษณะและขอบเขตหกข้อว่าด้วยหลักการที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญ และเป็นพื้นฐานด้านนโยบาย หัวข้อที่สามครับความร่วมมือระดับทวิภาคีภูมิภาคและระหว่างประเทศ ข้อที่สี่ความร่วมมือว่าด้วยประเด็นการค้าการลงทุน ข้อที่ห้าความร่วมมือด้านเสรีภาพความมั่นคงและการยุติธรรม ข้อที่หกความร่วมมือในภาคส่วนอื่นๆซึ่งครอบคลุมประเด็นและรูปแบบความร่วมมือที่หลากหลายเช่นสิทธิมนุษยชน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสมุทราภิบาล ครับ ข้อที่เจ็ดเครื่องมือสำหรับความร่วมมือสองข้อว่าด้วยทรัพยากรที่แต่ละฝ่ายจะใช้ดำเนินการร่วมมือ กรอบข้อที่แปดครับก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินงานและคำการร่วมกำหนดรูปแบบกลไกติดตามความร่วมมือ ข้อที่เก้าจะเป็นเรื่องของบทบัญญัติ สุดท้ายสิบสองข้อว่าด้วยประเด็นทางกฎหมาย ของกรอบความตกลงข้อที่สิบครับเป็นปฏิญญาร่วมด้วยข้อห้าอาชญากรรมร้ายแรงตามข้อห่วงกังวลระหว่างประเทศ และปฏิญญาร่วม ว่าด้วยข้อยี่สิบสามความร่วมมือทางกฎหมายและทางอาญา จากการที่กระผมได้กล่าวถึงภาพรวมของกรอบ ความตกลง พี ซี เอ มาตามลำดับกระผมอยากขอให้ฝ่ายบริหารนะครับได้ชี้แจงให้กับสมาชิกรัฐสภาตลอดจนพี่น้องประชาชน ที่ติดตามรับฟังการประชุมร่วมกันของรัฐสภาทางบ้านได้มีความเข้าใจและมั่นใจได้ว่าการเข้าผูกพันตามร่างกรอบข้อตกลง พี ซี เอ จะทำให้ประเทศไทย ได้รับประโยชน์ทั้งทางด้านการเมืองเศรษฐกิจ และสังคม อันเป็นประโยชน์ของส่วนรวมและประเทศชาติ ก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ครับกระผมขอตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับปฏิญญาร่วมสองฉบับคือหนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ ปฏิญญาร่วม ว่าด้วยข้อห้าครับอาชญากรรมร้ายแรงตามข้อห่วงกังวลระหว่างประเทศ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับ ธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนและปัจจุบันประเทศไทยก็ยังไม่ได้ให้สัตยาบันในการเป็นภาคีของธรรมนูญกรุงโรม การเข้าผูกพันตามกรอบร่างความตกลง พี ซี เอ จะทำให้ประเทศไทยขาดความเป็นอิสระในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรอันนั้นคือประเด็นคำถามที่หนึ่ง ประเด็นคำถามที่สองครับ ก็จะเป็นเรื่องของปฏิญญา ร่วมว่าด้วยข้อยี่สิบสามครับเป็นความร่วมมือทางกฎหมายและทางอาญา ซึ่งเนื้อหาเกี่ยวกับโทษประหารชีวิตในระบบกฎหมายของประเทศไทย ยังกำหนด ให้มีโทษประหารชีวิตซึ่งประชาชนยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันใน ในประเด็นดังกล่าวอยู่ กระผมใคร่ขอสอบถามว่าถ้าหากประเทศไทยยังไม่ได้ให้สัตยาบัน การเป็นภาคีธรรมนูญกรุงโรมและยังมีโทษประหารชีวิต นะครับในระบบกฎหมายจะกลายเป็นเงื่อนไขให้สหภาพยุโรปและสมาชิกรัฐสภา ใช้เป็นมาตรการกีดกันหรือลดระดับความสัมพันธ์ในด้านต่างๆหรือไม่อย่างไร ก็ฝากกราบเรียนให้ทางท่าน ผู้เกี่ยวข้องช่วยตอบคำถามสองข้อนี้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ